สวัสดีครับทุกท่านไอ้ข้อนี้เหมือนกับข้อเมื่อกี้เลยนี่ แต่ประเด็นสำคัญมาอยู่ตรงนี้ครับ เขาบอกว่า เอ้คุณจ๋า ไอ้ตัว roller A กับ pin B นั้นนะ สามารถรับแรงได้แค่ 4 กิโลนิวตันกับ 8 กิโลนิวตันนะครับ respectively ตามลำดับ พอเจอคำนี้นะครับ ก็หมายความว่าไอ้ 4 กิโลนิวตันนี่เป็นของ roller A และ 8 กิโลนิวตันนี่เป็นของ pin B respectively ตามลำดับนะครับ Determine the maximum intensity of the distributed load W นะครับผม ว่าเราสามารถพิจารณาได้ว่า W นี้เป็นไปได้มากสุดก่อนที่ไอตัวระบบนี้จะ fail ก่อนที่ไอตัว support จะแตกแหลกสลายเนี่ยไอตัว W เนี่ยควรมีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ เอาละครับโจทย์แบบนี้เราก็เคยเจอกันมามากพอสมควรแล้วนะครับ แต่ประเด็นที่สำคัญก็คือว่าไอตัว NA roller เนี่ยมันคงมีนะครับ คงมีเดี๋ยวเขียน free body diagram จะได้เห็นกันชัดๆเลยนะครับ ไอตัว roller นี้นะครับ มันมีไอตัวแรงที่ดึงขึ้นแค่ตัว NA ครับ ไม่มีปัญหา แต่ NA นี้ไม่เกิน 4 กิโลนิวตัน W จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ไม่รู้ ไปดูอีกตัวหนึ่งฮะ คือตัว pin นะครับ ตัว pin support มีในแนวทั้งเป็นแนว BX และก็แนว BY นะครับ มี BX และก็มีแนว BY BY และก็มีแนว BX ทุกท่านอย่าลืมนะครับว่าเราต้องเอาตัว FB เนี่ย FB มีค่าเท่ากับ root BX ยกกำลัง2บวก BY ยกกำลัง2เนี่ยนะครับ มันต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับต้องน้อยกว่า 8 กิโลนิวตัน ต้องน้อยกว่า 8 กิโลนิวตัน ทุกท่านครับ มันถึงจะไม่นะครับ มันถึงจะไม่เป็นการพังทลายลง เวลาเราจับดูค่าสูงสุดแล้วก็ไปจับดูว่า 8 กิโลนิวตันครับ อีกตัวหนึ่งคือ NA ครับ มีค่าเท่ากับ 4 กิโลนิวตันครับ 2 กรณีนี้เกิดขึ้นตัว W นั้นนะครับ ตัวมันรองรับได้แค่นี้ แสดงว่าถ้าตัวไหนให้ W นะครับ ให้ W มีค่าน้อยสุด เราจะเลือกไอตัว distribution load ตัวนั้น ทันไหมครับ ทันไหม สมมุติตัวนี้ออกมาเป็น 5 นะครับ ตัวนี้คิดออกมาได้เป็นค่า 6 เวลาเราตอบเราก็ต้องเลือกไอตัว distribution load ที่เป็นค่าน้อยกว่านะครับในการตอบก่อนที่มันจะพังก็คือ distribution load ที่เป็นได้ค่าได้มากสุดนั้นมีค่าเท่ากันกับ5เนาะแล้วก็ไปดูกันครับว่าแล้วไอตัว FA กับ FB นี้พอพิจารณาออกมาแล้ว จะให้ไอตัว distribution load นี้ออกมามีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ เอ๊ะทำไมผมไม่เลือก 6 นะครับ ถ้า distribution load เป็น 6 นะครับ ก็แสดงว่าไอตัว pin ที่ผมสมมุติให้เป็นตัว 5 เนี่ย มันได้แหลกสลายไปเรียบร้อยแล้ว เพราะมันแหลกสลายตอนที่ไอตัว W นั้นเป็น 5 กิโลนิวตันต่อเมตร อันนี้น่าจะเป็นคอนเซ็ปต์ง่ายๆ make sense นะครับ Make sense เราต้องเลือกเอาตัวที่น้อยที่สุดนะครับ เพราะถ้าเราตัวไปเลือกที่มากที่สุดก็แสดงว่าถ้า W มีค่าเท่ากับ 6 นี้ ไอตัวนะครับ ไอตัวที่พังตอนเขาเท่ากับ 5 นั้น มันแหลกสลายไปเรียบร้อยแล้ว โอ้โห น่าเศร้าจริงๆ โอเคครับ ไปพิจารณากันดีกว่าครับ อันนี้เป็นตัวเลขสมมุติให้ดูเฉยๆนะ ตัวเลขจริงมาดูกันดีกว่าครับ ทุกท่านครับ ผมเลยไปกันต่อนะ ไปกันต่อก็ไปพบว่าไอ้ตัวนี้มีค่าเท่ากับ 30 องศานะ ผมขออนุญาตไปดูเลย เราก็บอกว่า เอ๊ะคุณจ๋าดังนั้นไอ้ตัวโมเมนต์รอบจุด B นี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ โมเมนต์รอบจุด B ทำเหมือนเดิมเลยฮะ แต่ค่อยมาวิเคราะห์ โมเมนต์รอบจุด B ทวนเข็มเป็นบวกมีค่าเท่ากับ0นั้นมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ถ้าดูมาจากข้อเมื่อกี้นะ เดี๋ยวผมจะไม่ทำเดี๋ยวมันจะรกเกินไป นะครับ ผมแตกแรงเรียบร้อยนะข้อเมื่อกี้นะครับ ก็จะได้ว่าไอ้ตัว W ฮะคูณ 4 นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงตัวนี้ให้กลายเป็น point load ลงตรงกลาง คือ W คูณ 4 เปลี่ยนไอ้ตัวโมเมนต์ตัวนี้ก็คูณ 2 นะครับ ตัวคูณ 2 ติด W ไว้ เพราะเราต้องการหา ไปลบกับตัว NA ครับ NA sin 30 ตัว NA sin 30 ระยะห่างระหว่าง NA sin 30 นะครับ NA sin 30 นะครับ NA cos 30 นะครับ ว่าจะไม่แตกแรงก็แตกแล้วนะครับ ระยะห่างของเขานะครับ อันนี้เป็น NA sin 30 หมุนตามเข็มนาฬิกา คุณหนูจ๋าระยะห่างระหว่างเขาถึงไอ้ line of action ถึงจุด B นั้น คือระยะทางสั้นๆตัวนี้ สั้นๆดังกล่าว นั่นก็คือ3 sin 30 องศา 3 sin 30 องศา เท่านั้นยังไม่พอครับ เท่านั้นยังไม่พอ อย่าลืมนะครับว่าเราต้องไปลบกับ NA cos 30 อีก ซึ่งระยะตัวนี้นั้นมันคือครับ ระยะตัวนี้นั้นมันคือ3 cos 30 นะครับ ไปบวกกันกับ 4 3 cos 30 และไปบวกกันกับ 4 ขออภัยนะ 3 cos 30 และไปบวกกันกับ 4 เนาะนะครับกลัวข้อเมื่อกี้ไม่ได้บวก 4 นะครับ กลัวข้อเมื่อกี้ไม่ได้บวก 4 ด้วย ลืมนะครับ ลืม โอ้ ขออภัยที่ทำให้ตาลายนะครับ มีค่าเท่ากันกับ 0 ครับ มีค่าเท่ากันกับ 0 ดังนั้นเราจะได้ NA ออกมาฮะ แต่มันต้องติดอยู่ในรูปของตัว W นะฮะ เนื่องจากเราไม่ได้แทนค่าเขาเข้าไป มันมีค่าเท่ากันกับครับ 1.2376 ตัวติดไว้ W ไว้ ติดไว้ก่อนครับ ติดไว้ก่อน ติดไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปเช็คว่ามันจะให้ W ออกมามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อีกตัวหนึ่งแหละครับ อีกตัวหนึ่งที่พวกเราควรพิจารณากันก็คือว่า แล้วไอ้ตัว sigma f sub x ครับ ไอ้ตัว sigma f sub x ให้ทิศขวามือเป็นบวกนี้มีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ จะให้ bx มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราบอกว่า sigma F sub x มีแค่ NA sin theta กับ BX เลยกลายเป็นครับ 1.2376 ตัว W ฮะ sin ครับ sin 30 องศา แล้วก็ไปลบกับ bx มีค่าเท่ากันกับ 0 ดังนั้นครับดังนั้นคุณหนู bx ออกมาเลยกลายเป็น 0.6188 W ครับ ไปดูกันต่อครับ sigma f sub y ครับมีค่าเท่ากันกับ 0 ตัว y นั้นก็มีแค่ตัว by มีแค่ตัว n a sin 30 แล้วก็มีแค่ 4w เลยกลายเป็นครับ by ครับไปบวกกับ 1.2376 คือ na na w และก็ไปกันที่ cos 30 องศา อย่าลืมนะครับว่ายังมี distribution load W คูณ 4 มีค่าเท่ากันกับ 0 ดังนั้นครับไอตัว by ออกมาเลยมีค่าเท่ากับ 2.9282 นะครับ W เอาล่ะครับ เอาล่ะครับ ยังไม่จบครับ ยังไม่จบ ไอตัว B แรงเนี่ยมันอยู่ในแกน x แกน y อยู่ แต่ในกรณีชัดๆ กรณีที่ชัดเจนจากตัวนี้ เขาบอกว่าไอ้พินตัวนี้มันทนแรงไม่ได้ 8 กิโลนิวตัน หมายถึงแรงลับนะครับ ดังนั้นก็เลยต้องเอาไอ้ตัว FB ตัวนี้มันมีค่าเท่ากันกับ bx ยกกำลังสองบวก by ยกกำลังสองเลยมีค่าเท่ากันกับครับทุกท่านครับ 0.6188 W ทั้งหมดยกกำลังสองบวกกับครับ 2.9282 W ทั้งหมดยกกำลังสองสำหรับคุณหนูที่เป็นตัว y พิจารณาออกมาแล้วได้มาเป็น 2.9929 W นี่คือตัว FB ครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าคำตอบไม่ใช่ตัวนี้นะครับคำตอบนั้นเราต้องไปพิจารณากันต่อนะครับว่า W นั้นเราควรจะตอบเป็นเท่ากับเท่าไหร่ดี เป็นค่าที่ไม่ทำให้ระบบของเราเกิดการพังพินาศพังสลายแหลกเหลวนะครับแหลกเหลวถึงขั้นวิกฤตนะครับโอเคครับทุกท่านครับเราบอกว่าแท้จริงแล้วไอ้ตัว FB นี้มันต้องน้อยกว่า8กิโลนิวตันไม่งั้นเขาพังแน่แสดงว่าไอ้ 2.9929 ตัว W นั้นมันต้องน้อยกว่า 8 ครับแสดงว่า W ของเขาเนี่ยมันต้องน้อยกว่า 2.673 กิโลนิวตันต่อเมตรสำหรับคุณหนู B ไม่งั้น B พังแน่ฮะตัว W ต้องน้อยกว่า 2.673 ไปพิจารณากันต่อ ไปดูตัว NA ครับ ตัว NA นั่นบอกว่าไม่ได้นะ คุณจะไปถึงอย่างนี้ไม่ได้ แต่ผมนี่จะพังก็ขอเมื่อมันมากกว่า 4 กิโลนิวตัน ผมพังแน่ ผมก็เลยบอกว่า ดังนั้นไอ้ตัว NA คือ 1.2376 ตัว W นี้ต้องน้อยกว่า 4 กิโลนิวตันฮะ ดังนั้น W ของ NA มันต้องน้อยกว่า 3.232 กิโลนิวตันเมตร เอาละครับ ก็แสดงว่ากว่าจะไปถึง 3.32 กิโลนิวตันเมตรนั้น ไอตัว NB คงพังตั้งแต่ 2.73 นั่นแหละครับ คำตอบของเราเราเลยบอกว่าตัว W ที่เป็นไปได้ก่อนที่ระบบไอตัว support นี้จะพัง ก็คือมีค่านะครับ มีค่า W เท่ากับ 2.673 กิโลนิวตันต่อเมตร make sense นะครับ เหตุผลที่เลือกตัวนี้ make sense นะครับ ก็เนื่องจากว่าเราก็ต้องเลือกตัวน้อยกว่าเนาะนะครับ ระบบจะได้ไม่พัง เพราะถ้าผมไปเลือก 3 ผมไปเลือกไอ้ตรงที่ NA พังนี้ 3.232 กิโลนิวตันต่อเมตร ที่ pin B คงแหลกสลายไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม เพราะเขาพังที่ 2.673 กิโลนิวตันเมตร โอเคครับ น่าจะพอเห็นภาพเป็นข้อที่สบายๆ ข้อนี้น่าสนใจนะครับ ผมว่าข้อนี้ก็น่าสนใจข้อหนึ่ง ที่เอามาใช้นะครับ กราฟิกไม่มีอะไรมาก แต่ว่าก็เน้นนะครับ เน้นไปที่การพิจารณานะครับ เน้นที่การพิจารณาว่าระบบของเราจะพังณบริเวณไหน พังณตำแหน่งใดนะครับ น่าสนใจเหมือนกัน และไปเจอกันข้อที่ 14 กันต่อดีกว่าครับสำหรับข้อ 13 ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ